เฮลโลสบายดีทุกคน พบกับสุกี้ ดี เอ วาย หรือว่า SoukkyDay คือเก่ามื้อนี้ <laughs> มาสวนเนาะแล้วก็ได้ลงมาไล่แต่เช้าๆงัวเข้าสวนพุ่นน่ะ งัวเข้าสวนทุกมื้อได้ไล่ทุกมื้อเลย ไปอีกงัวไว้กะ ยังคือเก่าอันดับเป็ด คอกเป็ดน้อยของเฮาเฮ็ดมื้อก่อนนะ งัวอยู่หลุมพุ่นเนาะ สวนมันก็บ่งามปานใด <laughs> เฮ็ด <laughs> เฮ็ดเสียงเสือไล่งัวบ่ฮะ เฮ็ดเสียงเสือดาวไล่งัวบ่ ไล่งัวก็บ่ได้เล่นบ่ได้จุบ่ได้เจ้าได้มันเมื่อย <laughs> ไผ ไผต้องการไล่งัวให้ถูกวิธีแล้วต้อง ต้องมาถามผู้นี้เด้อ <laughs> เพราะว่าเสียงไล่งัวของเพิ่นหันสิแบบ งัวสิไปทันทีเพิ่นว่า เพิ่นได้สูตรนี้มาจากบัวลภาพุ่นเด้อ เฮ็ดเสียงเสือไล่งัว เฮ็ดอะไรน้อย เฮ้ย
ลงมากก็ลงมาละลาสิไลก็บ่นะมึงย่างลงมาตายบ่งัวอยู่ในหันนะ
อีนี่ก็ได้
ไปเลย
เฮ็ดเสียงเสือไล่งัวหน่อยกว่า เฮ้ย เบิก เฮ้ย เบิก เหยียบเบ่ละมันนะคะกินเบ่ละใบอัน มันแฮ่งบ่งามเฮ้ย เบิก <laughs> นิ่ม
ต้องคอมเมนต์มาถึงจะได้ยิน
ใครอยากได้ยินเสียงเสือแล้วคอมเมนต์มาเด้อ นิ่มเฮ็ดเสียงงัว <laughs> เฮ็ดเสียงงัวในนิ่ม น้องผู้นั้นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเสียงงัวเป็นแน่น้องผู้นั้น ผู้นี้เลยเฮ็ดเสียงเสืออะไรงัว เฮ้ยเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย ย่าง ไก่ปะโท เพื่อสิออกมานี่ก็ได้ บ่ได้เฮ็ดหัวนะเพราะมันเป็นห้อง ห้องแล้วมีแต่หาไม้มาใส่ แต่แบบไม้มันยุบลงมันก็ขึ้นมาเฮาก็หาอันอืบ อืบหลายมันก็ ซนมันก็บุกเข้ามาคือเก่า
อืออือ
ตัวหน้าไปนี่บ่ได้แหละคือสิได้เฮ็ดหัว
งอ เอ้ย หัวมันขวางหลาย
หัวมันขวางหลายว่าซั่น กว้างอยู่ได้ดินกะ แต่บ่อยากงามปานใดปลูกมันมันเป็นดินแห้ทางนี้ เลี้ยงสัตว์ใช้แล้วได้อยู่ อันนี้ก็คือบริเวณที่แบบเฮาสิเฮ็ดอ่าเลี้ยงกบ <laughs> ทั้งที่แบกนะทุกคน คือแบบความทุรกันดารนี่เบิดอยู่ในนี้ อยากถ่ายไว้ถ่ายไว้เป็นความทรงจำถึงสิบ่โด่งบ่ดังก็อย่ามัน แต่ก็ <laughs> แอบหวัง แอบหวังอยู่เด้อว่าแบบสิมีคนสนับสนุนสปอนเซอร์เด้อมาซื้อแหยงให้แน่ <laughs> มาซื้อแหยงให้แน่อุปกรณ์การทำเกษตร <laughs> ถ้าใครอยากรู้ว่าอาหารใดเลี้ยงหมูนี่คอมเมนต์มาเด้อแล้วสิ
ยิ้มลองจับดูล่ะ ยิ้มลองจับดูล่ะ
ให้เบิ่งเพราะว่ามันก็มีหลายแบรนด์อยู่
จับหัวนะ คลิปต่อไปเฮาสิมาเฮ็ดอันอ่างปลาดุก
เฮ็ดหยัง อ่างปลาดุกอุ้ยเฮาสิเลี้ยงจักโตก่อ
สองร้อยตัว
อู้สองร้อยโต
สองสามร้อยตัวพุ่นแหละ
โอ้ย
เลี้ยงเริ่มต้นไว้เด้สมมติว่ามันร้อนเฮาได้กินเฮาจะเลี้ยงฮอตพันตัว
โอ้พันโตเฮ็ดเป็นฟาร์มปลาดุกเลยบ่เออส่งออกต่างประเทศเลยบ่
เปลี่ยนจากฟาร์มหมูเป็นเป็นฟาร์มปลาดุกแล้ว
เยอะส่งออกต่างประเทศลาวไปหาประเทศใดก่อ
ไปหาประเทศอะไร
ประเทศ ยู เค หรือรัสเซียล่ะ
จะถูกแบนไหม
<laughs> ก้นดับหมอสงขาด หามาอีละอันนี้รักไหมสิเฮ็ดต่อไฟลงไปเฮ็ดไดซีดหมูอันนี้แต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดได้อันดอกไว้ก่อนเพราะว่ายังมีน้ำฝนให้ใช้อยู่ก็เลยยังบ่ได้ฟ้าวบันไดอันนี้สภาพเทียบเฮาเฮ็ดวานเมื่อซืนนี้ยัง
เดี๋ยวนี้ซุก
ยังถ่าไม้มายังบ่ครบและยังสิมุง
เอาเอาเอาลักใหญ่ไปก่อนสี่ลักแล้วก็เฮาก็เอาลักน้อยใส่นำ
ยังบ่ได้มุง แม่นบ่เอาลักไม้วิกนี่
ย่อย่อย่อ อืม
โอ้ยเอ็งย่อได้อยู่บ่เฮ้ยไปซะย่อก็ย่อไป
โอ้ยอย่ามาย่อนำนะ
โอ้ยย่อผู้เดียวก็ได้ ย่อไม้วิกอยู่แต่นั้นมาก็ยังย่อได้บ่เนี่ยไปย่อไม้วิกเมื่อเช้านี่มาแต่เทิงปูน
อีกฮะ ทุก เสานั้นก็เอา
ตัวใหญ่นี่
อืม
ปาดโตหมดลูกกูสิบ่เพซะบ่วิชาการกำลังลงมือแล้วตอนนี้กำลังแทกเนาะว่าเอาข้างละเท่าใดเท่าใดหาเต้าเออน้องหมูน้อย <laughs> น้องหมูน้อยบ่แม่นเต้าเอาจักเส้นจักแมต
ฮะ
จักเส้นค่ะ
ข้างละแมต
ข้างละแมต
ข้างละแมตสิบ
มาฮอดนี้แล้วสุก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับไผที่อยากเบิ่งอิหยังคอมเมนต์มาได้แล้วเราสิพาไปเบิ่งเนาะ ขอบใจทุกคนที่ติดตามที่กดไลค์ให้สุกเด้อไปก่อน บ๊ายบาย